ครับอีกหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้คือพี่น้องคนไทยเราที่ไปทำงานอยู่ที่มาเลเซีย
อืม
แบบไม่ถูกกฎหมายแล้วกันหรือว่าวีซ่าหมดอายุหรืออ่า
ใช่ อ่ะ
ต่างๆเนี่ย
ไม่มีวีซ่าสิไปผิดกฎหมาย
โอ้ ใช่ใช่ใช่อ่าสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่ามันเลยกำหนดมาแล้วจากมาเลเซีย deadline ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เมษายนที่ผ่านมา
คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่หนึ่ง
อืม
หนึ่งมกราแต่ว่าเขายืดหยุ่นให้เพราะเนื่องจากว่าเป็นสถานการณ์โควิดแพร่ระบาด
ใช่
อ่าฮะแล้วทีนี้ deadline คือต้องออกจากมาเลเซียเนี่ยนะคะ ยี่สิบเอ็ด เมษา ซึ่งมันผ่านมาแล้ว
ตั้งแต่หนึ่งมกรามาเนี่ยเขาก็พยายามให้เราลงทะเบียนให้คนไทยลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยังมีคนไทยที่ตกค้างอยู่อีกนะฮะแล้วผ่านมา
เออ ค่ะ อืม
deadline ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าเราจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงนะครับกับทางพันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์โฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะฮะสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเพ็ญพันธ์ครับสวัสดีครับคุณธีรวัฒน์ครับผม
ครับ
ค่ะอ่าตอนนี้เนี่ยนะคะ คนที่กลับเข้ามานะคะ เรามีแผนในการที่จะดูแลอย่างไร จำนวนมากน้อยขนาดไหนอะคะ ตอนนี้ท่านโฆษกชี้แจงข้อมูลอัปเดตล่าสุดมาก่อนได้เลยค่ะ
ครับผมก็ต้องขอเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าจากสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศมาเลเซียนะครับซึ่ง มีในปัจจุบันนะฮะมีผู้ติดเชื้อในประเทศมาเลเซียแล้วเนี่ยจำนวนถึง สามแสนเก้าหมื่นคนครับแล้วก็รักษาหายแล้ว
อืม
สามแสนหกหมื่นหกพัน คน
ค่ะ
ซึ่งสถิติการเสียชีวิตของชาวมาเลเซียเนี่ยมีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก คนในปัจจุบันนะครับประเทศมาเลเซียก็ได้ประกาศภาวะฉุกเฉิน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาแล้วก็จะประกาศให้ครอบคลุมจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่า
อือฮึ
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในประเทศมาเลเซียก็ยังมีทีท่าที่จะยังไม่ลดลงแต่อย่างใดตรงนี้ทางมาเลเซียเขาก็เลยหามาตรการที่จะดำเนินการผลักดันคนที่ที่ไม่ใช่คนมาเลเซียซึ่งเป็นคนต่างด้าวที่เข้าไปทำงานในประเทศมาเลเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชาชาวพม่าหรือแม้แต่กระทั่งชาวไทยที่เข้าไปทำงานซึ่งชาวไทยบางคนเนี่ยนะครับเข้าไปทำงานในสถานบริการเข้าไปทำงานในร้านอาหาร
ค่ะ
ชาวต่างด้าวกัมพูชาชาวพม่าเนี่ยก็เข้าไปทำงานประเภทช่างก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมาเลเซียเขาก็วิเคราะห์แล้วว่าอาจจะเป็นบุคคลที่นำพาโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วก็ทำให้สถานการณ์โรคโควิดในประเทศมาเลเซียเนี่ยไม่มีทีท่าที่จะลดลงแต่อย่างใดซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ประกาศให้บุคคลต่างด้าวที่อยู่ในประเทศนะครับโดย ผิดกฎหมาย ผู้ที่ถือวีซ่านักท่องเที่ยวที่อยู่เกินกำหนดและลักลอบทำงานผิดกฎหมายเนี่ยออกประเทศให้หมดนะครับภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาหากฝ่าฝืนก็จะถูกจับกุมและดำเนินคดีนะครับ
อือฮึ
ครับ
ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีคนไทยเนี่ยได้เดินทางจากประเทศมาเลเซียเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยตามด่านต่างๆในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ซึ่งเรามีด่านถาวรที่เปิดบริการถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
ค่ะ อืม
จำนวนห้าด่านตั้งแต่จังหวัดสตูลนะครับไล่ลงมาจนถึงที่ด่านสุไหงโกลก
ค่ะ
ฮะ
จังหวัดนราธิวาสนะครับที่ผ่านมาเนี่ยฮะก็จะมีการเดินทางของพี่น้องชาวไทยในห่วงตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
อือฮึ
เรามีพี่น้องชาวไทยเนี่ยเดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซียแล้ว สามหมื่น กว่าคนนะครับซึ่งมีทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย
โอ้ ค่ะ
ที่ถูกกฎหมายเดินได้รับได้แจ้งนะครับว่าจะเดินทางเข้ามาแล้วก็เดินทางมาตามด่านช่องทางที่ถูกกฎหมายเนี่ยจำนวน
อืม
สองหมื่นห้าพัน กว่าคน
อื
อืม
มค่ะ
เพราะฉะนั้น
ส่วนที่เดินฮะ
ครับส่วนน้อยก็ก็ก็คือไม่ถูกกฎหมายก็จะเป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ส่วน ใช่ครับส่วนที่เดินทางเข้ามาแบบผิดกฎหมายนะครับอย่างเช่นว่าเขาออกไปโดยที่ไม่ได้มีการประทับตาที่ถูกต้องแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
ก็กลับเข้ามาเนี่ยแบบไม่ถูกต้องเนี่ยหรือว่าเข้ามาตามช่องทางต่างๆช่องทางธรรมชาติข้ามลำน้ำข้ามป่าข้ามภูเขามาเนี่ยตรงนี้
อืม ค่ะ อืม
สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะ
ค่ะ
อืม
ครับซึ่งจะมีบุคคลต่างด้าวด้วยเช่นที่ผ่านมาก็มีชาวกัมพูชาชาวพม่าชาวเวียดนามที่ทางการไทยเนี่ยสามารถที่จะจับกุมได้ตรงนี้ก็ สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนซึ่ง
อืม
ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนจนถึงปัจจุบันเราพบว่าบุคคลคนไทยนะฮะที่ข้ามเข้ามาจากมาเลเซียเนี่ยมีผู้ที่นำเชื้อโควิดมาด้วยเนี่ยทั้งหมด
อือ
สี่สิบเอ็ด คนนะครับหลังจาก
อืม
อืม
ที่เข้ามาอยู่ใน local quarantine แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คนแต่เราก็ทำการรักษาจนทั้ง สี่สิบเอ็ด คนเนี่ยหายจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ส่งกลับภูมิลำเนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ท่านโฆษกครับแล้วตั้งแต่วันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ที่เขา deadline ทางมาเลเซีย deadline มาเนี่ย มาจนถึงณปัจจุบันเช้าวันนี้เนี่ย เรามีคนไทยตกค้างอยู่ที่มาเลเซียอีกกี่คนฮะ
ตรงนี้นะครับจากการจากการประมาณการนะฮะว่ามีคนไทยตั้งเข้าไปทำงานในประเทศมาเลเซียตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า นะฮะตั้งแต่ปีที่ได้สำรวจไว้ตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยจะมีคนไทยประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับที่ข้ามไปทำงานในประเทศมาเลเซียแต่หลังจากที่มีสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า หรือว่าก่อนหน้านั้นก็จะมีคนไทยเนี่ยได้ทยอยกลับมากลับมาเรื่อยๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีคนไทยเนี่ยประมาณ ที่ยังหลงค้างอยู่ในประเทศมาเลเซียเนี่ยไม่ไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งหมื่น หรือไม่ถึง สองหมื่น คนประมาณนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ทางประเทศมาเลเซียเนี่ยก็ได้ดำเนินการควบคุมกวดขันดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวดก็คาดว่าจะมีคนไทยเหล่านี้นะครับได้แจ้งแล้วก็เดินทางกลับมายังด่านที่ถูกต้องแล้วก็เดินทางบางคนอาจจะลักลอบกลับเข้ามาเองตามช่องทางต่างๆเนื่องจากว่าเดินทางออกไปยังประเทศมาเลเซียอย่างไม่ถูกต้องนั่นเองครับ
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
ฮะ
ท่านโฆษกเรามีการเฝ้าระวังป้องกันดูแลบุคคลที่ลักลอบเข้ามาตามช่องทางต่างๆยังไงบ้างอะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการกักตัว การป้องกันอะไรอย่างนี้มันก็สามารถที่จะมีความเสี่ยงนำเชื้อมาแพร่ระบาดในประเทศไทยได้อีกด้วยอะค่ะ
ครับตรงนี้นะครับทางท่านพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์นะครับท่านแม่ทัพภาคที่สี่หลังจากที่ท่าน รับทราบข่าวว่าทางมาเลเซียจะดำเนินการผลักดัน พี่น้องคนไทยที่อยู่ในมาเลเซียครั้งสำคัญให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ
อือฮึ
ครับ
ท่านก็ได้
ค่ะ
บินด่วนลงไปนะครับไปประชุมและก็สั่งการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งในพื้นที่ด่านสุไหงโกลกและก็พื้นที่ด่านสะเดานะครับในช่วงวันที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับท่านก็ได้สั่งการให้สำรวจตามช่องทางธรรมชาติต่างๆนะครับว่า มีช่องที่สามารถที่จะ เล็ดลอดเข้ามาได้กี่ช่องทางรวมทั้ง
อืม
ตามด่านตามกำแพงตามรั้วต่างๆที่โดนทำลายเพื่อที่จะเจาะเข้ามาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ช่องทางท่านก็ได้สั่งการให้ดำเนินการซ่อมแซมนะครับแล้วก็ดำเนินการลาดตระเวนตามแนวชายแดนด้วยการใช้เครื่องมือที่ทันสมัยต่างๆรวมทั้งใช้กำลังพลชุดจรยุทธ์เนี่ยดำเนินการเดินลาดตระเวนตามแนวเขตรั้วตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมทั้งได้ประสานงานกับฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอส
ค่ะ
ให้เฝ้าดูแลพื้นที่หมู่บ้านตอนใน
อืม
หากพบบุคคลที่ลักลอบเข้ามานะครับก็ขอให้ได้แจ้งเจ้าหน้าที่อย่างทันทีถ้าหากว่าเป็นคนไทยนะครับก็ให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนำผู้ที่ลักลอบเข้ามาเหล่านั้นเนี่ยไปแจ้งแล้วก็นำตัวเข้า
อืม
local quarantine เป็นจำนวน
อืม
สิบสี่ วันทันทีครับซึ่ง
ค่ะ
มาตรการที่ดำเนินการมาตรงนี้ เป็นมาตรการที่ดำเนินการแล้วใช้ได้ผลในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในระลอกแรกที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ครับจนถึงปัจจุบันเราจับได้ประมาณกี่คนแล้วฮะที่ลักลอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ
สำหรับผู้ที่เดินทางมาแบบผิดกฎหมายผ่านเข้ามาตามช่องทางธรรมชาตินะครับที่ผ่านมาก็มีสถิติในการ
ครับ
บันทึกไว้ก็คือ สองหมื่นห้าพัน กว่าคนนะครับที่เดินทางมาแบบผิดกฎหมายแต่ถ้าหากว่าเป็นบุคคล ต่างชาตินะครับที่ลักลอบเข้ามาเนี่ย ขั้นแรกเลยนะครับเราก็จะดำเนินการกักตัวบุคคลต่างชาตินั้นก่อนเป็นเวลาสิบสี่
ครับครับ
วัน
อืมอืมอืมค่ะ
นะครับเพื่อที่จะดูว่าบุคคลนั้นเนี่ยปลอดจากโรคโควิด สิบเก้า หลังจากที่กักตัวครบ สิบสี่ วันแล้วนะครับก็จะดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายนะครับแล้วก็ดำเนินการผลักดันกลับประเทศ
อืม อ่า
ครับ
ปลายทางของเขาต่อไปครับ
ค่ะ
ท่านโฆษกขอสุดท้ายเลยฮะว่าหลังจาก ยี่สิบเอ็ด มาแล้วเนี่ยนะครับที่มาเลเซียเขาดำเนินมาตรการเด็ดขาดกับคนไทยเราที่ยังตกค้างอยู่เลยไหมฮะหรือว่าเขาจะรีบผลักดันหรือเขาลงโทษปรับจับของเขาเลยครับ
คือจริงๆแล้วนะครับประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียนะครับเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ
ฮะ
การที่เขา แจ้งเตือนมาแล้วนะครับว่าเขาจะดำเนินการผลักดัน บุคคลต่างด้าวนะครับที่ไปทำงานโดยผิดกฎหมายแล้วก็อยู่เกินเวลาเนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นมาตรการแจ้งเตือน ครั้งสุดท้ายของประเทศมาเลเซียนะครับ
อืม อ๋อ
ถ้าหากว่ามีหลังจากนี้อีกถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะจับกุมบุคคลต่างด้าวที่ทำผิดกฎหมายได้เนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็จะต้องดำเนินการลงโทษอย่างเด็ดขาดตรงนี้ก็มีทั้งในเรื่องของการปรับเงินนะครับตั้งแต่
ครับ
หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งหมื่น ริงกิตนะครับรวม
อืม
อืม
ทั้งมีการจำขังนะครับตั้งแต่ หก เดือนจนถึง ห้า ปีนะครับ
ค่ะ
ก็ขอแจ้งเตือนให้กับคนไทยนะครับที่ยังคงตกค้างแล้วก็ยังหลบทำงานอยู่ในประเทศมาเลเซียนะครับก็สามารถที่จะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อขอเข้ามายังประเทศไทยไม่ว่าท่านจะออกไปโดยถูกกฎหมายหรือออกไปอย่างผิดกฎหมายนะครับทางประเทศไทยนะครับเราพร้อมที่จะต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับ
ว่าในการที่จะเข้ามายังประเทศไทยอันดับแรกนะครับท่านก็ต้องผ่านมาตรการการตรวจโรคผ่าน
ครับผม
อืม
มาตรการของการกักตัวให้ครบ
ค่ะ
สิบสี่ วันก่อนครับผม
ค่ะค่ะ
ครับเอาละครับ
อ่าตรวจสอบกับท่านโฆษกกรมนภาคสี่ส่วนหน้าเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์นะคะ ให้ข้อมูลกับเราในเรื่องของมาตรการคุมเข้มนะคะ พี่น้องประชาชนที่จะเอ่อกลับมาจากมาเลเซียเข้าสู่ประเทศไทย ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากอีกครั้งครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับครับ
ครับอ่ะค่าเงินริงกิตนี่ตกประมาณแปด
ค่ะ
แปดบาทได้เพราะนั้นก็ไม่ไม่ธรรมดานะ
อ่า เอาจะค่าป่งค่าปรับอะไรยังไงก็แล้วแต่กลับมาเนี่ยค่ะคุณอย่าคุณอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน
<laughs> อ่ะ
เข้าสู่กระบวนการนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือต้องยับยั้งโควิด สิบเก้า ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่า
ใช่
ตอนนี้มันแพร่ระบาดกันหนักทุกประเทศจริงๆ